นี่คือการตัดแว่น Progressive ที่ดีที่สุดในชีวิตผมเลยครับ หลังจากที่มีปัญหาสายตายาว มัธยาคือร้านแว่นตาที่ควบคุมมาตรฐานโดยจักษุแพทย์และตัดแว่นโดยทีมนักทัศนมาตรเป็นการลงทุนกับสายตาที่คุ้มค่าที่สุดเลยครับ
อยากตัดแว่นตา progressive ต้องมัธยาวิชั่นเซ็นเตอร์ มัธยาวิชั่นเซ็นเตอร์
ก็ถามว่า อาจารย์ประภาสครับขอสอบถามครับผมเห็นหุ้น DOHOME ร่วงลงเกือบ 70% ภายใน1ปีจาก12บาทเหลือ7บาทเอ้ยเหลือ4 บาท
ครับผม ครับผม
ตอนนี้3บาทกว่าด้วยนะอาจารย์ช่วยวิเคราะห์สาเหตุเชิงลึกได้ไหมครับพอดีผมได้ศึกษาและคิดว่าน่าซื้อลงทุนเลยอยากเห็นมุมมองอาจารย์ด้วยครับ
3บาทกว่าแล้วครับ
พอดีเคยได้ยินว่าอาจารย์ก็ถืออยู่ขอบคุณครับติดตามตลอดครับ
โอเค ครับผม ขอบคุณครับ
ครับ
<coughs> โอเคนะฮะ ก็เคส DOHOME นี่ต้องบอกว่า ถ้าอันนี้เอาในมุมมองส่วนตัวแล้วกันนะ อย่างที่น้องบอกมาแหละนะครับว่าก็ออกตัวไว้ก่อนนะทุกคนนะครับว่า หุ้นตัวนี้ผมก็มีหุ้นอยู่นะครับ โอเคนะก็ ทีนี้ <coughs> ผมเล่าให้ฟังถึงไอเดียก่อนแล้วกันนะครับ ไอเดียในการลงทุน DOHOME เนี่ยต้องบอกว่าผมเคยลงทุน global มาก่อนนะครับ global เนี่ยนะเล่าให้ฟังว่าตอนเข้าตลาดหุ้นใหม่ๆเนี่ยก็มี 10 กว่าสาขาเหมือนกัน นะตอนเข้าตลาดใหม่ๆปี 2009 นะครับก็มี
อืม
10 กว่าสาขา แล้วก็อัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยก็ 16% ก็ 16% ซึ่งก็จะเท่าๆกันพอๆกันกับตอน
อืม
DOHOME ที่เข้าตลาดเลยตอนที่มี 10 สาขา แล้วก็มี GPM เนี่ยประมาณ 15-16 ประมาณนี้ พอๆกันเลยตัวเลขคล้ายๆกันเลย สาเหตุหนึ่งเนี่ยที่ทำให้ global เนี่ยนะครับมี GP 16% เมื่อตอนต้นเนี่ยเป็นเพราะว่าสัดส่วนยอดขายเหล็กสูง สัดส่วนยอดขายเหล็กสูงนะครับ แล้วก็ ยังมีตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ private brand หรือว่าอะไรนะhouse brand เนี่ยยังน้อยอยู่ ก็เป็นภาพเดียวกันกับ
อ่า
DOHOME เลย ภาพเดียวกันเป๊ะเลย แต่พอวันหนึ่งที่ global เนี่ยในอดีตเนี่ยเป็นแบบเป็นร้านร้อนๆนะเบิร์ตนะ แล้วก็เน้นลูกค้าที่เป็นช่างอ่ะ ก็จะขายเหล็กขายอุปกรณ์ก่อสร้างเยอะเป็นหลักนึกออกว่าจะขายพวกสินค้าซ่อมแซม
อืม
ขายพวกสินค้าตกแต่งน้อย แต่ภายหลังเนี่ยglobal
อืม
ก็มีการเปลี่ยนแปลง business model นะเปลี่ยนมาเป็นติดแอร์ทุกสาขาเลยเนี่ยนะลูกค้า B2C เนี่ยก็แบบขี้ร้อน <laughs> แล้วก็เข้ามากขึ้นอย่างเงี้ยนะก็เป็นการเปลี่ยนแปลง business model นะครับ ซึ่ง แล้วก็ global เนี่ยเล่าให้ฟังว่าผ่านมา 16 ปีแล้วนะที่เข้าตลาดหุ้นมา 16 ปีแล้วนะก็ กำไรเนี่ยเพิ่มขึ้นมา 10 เท่า
อืม
กำไรเพิ่มมา 10 เท่านะก็เป็นเรื่องหุ้น 10 เด้งนะครับ แล้วก็ราคาหุ้นก็เพิ่ม 10 เท่าเหมือนกัน เพิ่ม 10 เท่าเหมือนกัน
อืม
อันนี้คือนับจากราคาเฉลี่ยด้วยกันนะราคาเฉลี่ยนะ ถ้าเอาราคาต่ำสุดสูงสุดเนี่ยประมาณ 30 เท่า ประมาณ 30 เท่า
อืม
แต่ถ้าเอา warrant เนี่ย100 เท่า 100 เด้ง
อืม
ประมาณนี้เนี่ย global เนี่ยก็เคยส่วนตัวเนี่ยเคยลงทุนมาก่อน
อืม
แต่ว่าบอกตรงๆนะว่าตอนนั้นก็ยังไม่ได้เก่งนะครับ ก็ลงทุนได้ไม่ได้เยอะมากนัก แค่เด้ง2เด้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ <coughs> ก็ถือว่าไม่ได้ไม่เยอะนะครับ แต่ว่าเราก็เอาไอเดียจากตรงนั้นนะที่เราเคยลงทุนมาก่อน เคยศึกษามาก่อนอะไรเงี้ย มาใช้กับ DOHOME ก็เลยคิดว่ามันก็เป็นไอเดียที่ <coughs> ทางเดียวกันนะที่ทางเดียวกันนะครับ แต่ทีนี้เล่าให้ฟังจุดแตกต่างกันนะครับ จุดแตกต่างของ Global กับ DOHOME เนี่ยมันแตกต่างตรงไหนนะครับ ถ้าเราไปดูงบเนี่ยเบิร์ตจะค้นพบว่า Global เนี่ยงบ smooth มาก
อืม
GP เพิ่มทุกปี 16 17 18 19 20 21 22 23 25 26อ่ะ <coughs> smooth มาตลอด
อืม
ไม่เคยเจอปัญหาอะไรเลย ระหว่างทาง 16 ปีที่ผ่านมาเบิร์ตไม่เคยเจอเลยนะแต่
เออ
DOHOME เนี่ย 4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยใช้คำว่า
<chuckles>
<coughs> มรสุม ใช้คำว่ามรสุมนะมรสุมนะครับ
เออ
เหตุผลคืออย่างนี้ พี่มาวิเคราะห์ว่าหลักๆเนี่ยเหตุผลเป็นว่าจริงๆแล้วทั้งหุ้นทั้งสองตัวเนี้ยพี่มองว่าความเสี่ยงในตอนเอาตอนเริ่มต้นด้วยกันนะตอนเริ่มต้นเริ่มต้นเหมือนกันนะตอนเริ่มต้นเนี่ยความเสี่ยงพี่ว่าใกล้เคียงกันมาก
อืม
ขายเหล็กเยอะ
อืม
<coughs> นึกออกไหมขายเหล็กเยอะอะไรก็ว่ากันไปประมาณนี้นะครับinventory day เยอะนะครับกระแสเงินสดน้อย วันนี้มีคนบอกว่าเฮ้ย DOHOME มีเงินสดในมือน้อยจังเลย140ล้าน พี่บอกว่าดูglobal ตอนเข้าตลาดใหม่ๆมีเงินสด20ล้านนะครับ
อืม
<coughs> น้อยกว่านี้เยอะน้อยกว่านี้เยอะคือมันก็ปัญหาเดียวกัน get ปะความหมายพี่นะคือพี่บอกว่าความเสี่ยงเดียวกันหมดเบิร์ดความเสี่ยงเดียวกันเกือบ 100% เกือบ 100% แต่ถามว่าอะไรทำให้ global งบ smooth มากไม่เคยมีปัญหาเลยคำตอบครับง่ายมาก <coughs> จากประสบการณ์ตัวเองนะก็คือว่าหุ้นแต่ละตัวเนี่ยเบิร์ดเวลาที่เราลงทุนเนี่ยมันจะมีความเสี่ยงทุกบริษัทอยู่แล้ว
อืม
มีความเสี่ยงทุกบริษัทอยู่แล้ว มันขึ้นแต่ปัญหาคือความเสี่ยงเนี่ยเหมือนความรัก แม้จะมองไม่เห็นแต่มีอยู่จริง
อืม
มันอาจจะ trigger หรือไม่ trigger ก็ได้ การที่เราลงทุนเบิร์ดแล้วเรา success เรากำไรเป็นเด้ง2เด้ง3เด้ง5เด้งเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเราเก่งเบิร์ดนักลงทุนเก่าๆจะรู้ดีครับว่าเราไม่ได้เก่งอย่างเดียว เราใช้ฝีมือส่วนหนึ่ง ส่วนใหญ่คือดวง ดวงคืออะไรครับ ความเสี่ยงไม่ trigger
อืม
ความเสี่ยงไม่เกิดขึ้น แต่เคส DOHOME เนี่ยพี่เรียกมันว่า perfect storm ปีแรก <coughs> ราคาเหล็กลงอย่างรุนแรง ปี 2022 มั้ง
อืม
ราคาเหล็กลงอย่างรุนแรงทำให้ราคาหุ้นก็ลงจาก 20 บาทตั้งแต่ 20 บาทเลยนะไล่ตั้งแต่ 20 บาทเลยนะไล่ลงจาก 20 บาทลงมานะครับรอบนั้น
อันนี้คือราคาโลก
ใช่ราคาเหล็กโลกอะลงอย่างรุนแรง
อืม
ทำให้ซึ่งDOHOME ขายเหล็กเยอะไงครับก็ได้รับผลกระทบเชิงลบไปด้วยเพราะว่ามีเหล็กต้นทุนสูงอยู่ใช่ไหมครับแล้วราคาเหล็กลงปุ๊บก็ต้องลดราคาทำให้ตัวเองก็เสียหายใช่ไหมครับแล้วกำไรลดลงหรืออะไรก็ว่ากันไปประมาณนี้นะครับซึ่งเคสเนี้ย <coughs> ไปไล่ย้อนดูเนี่ยนะครับราคาเหล็กอะผันผวนก็จริงเบิร์ตแต่ไม่เคยลงเร็วขนาดนี้มาก่อนในรอบ30ปี
อืม
อ่ะเห็นไหม <coughs> ไม่เคยเกิดมาก่อนในรอบ30ปีอ่ะจะเรียกว่าอะไรอ่ะเนี่ยความเสี่ยงก็ trigger แต่เราปฏิเสธได้ไหมว่าเฮ้ยก็DOHOME ขายเหล็ก 30% น่ะปฏิเสธความเสี่ยงได้ไหมปฏิเสธไม่ได้ใช่เปล่า
อืม
ปฏิเสธไม่ได้แต่30ปีไม่เคยเกิดจ้ะเบิร์ตมันเกิดอะเห็นเปล่า
อืม
ปีที่2ปี2023มั้งน้ำท่วม ท่วมสาขาไหนก็ได้นะท่วมสาขาไหนก็ได้นะ
อืม
แต่ไม่ท่วมท่วมสาขาเดียวสาขาใหญ่ที่สุด สาขาที่อุบล ยอดขาย 6,000 ล้าน
อืม
ท่วมสาขาไหนก็ได้
โอ้โฮ
<laughs> ท่วมสาขาไหนก็ได้แม่งสึกท่วมสาขาใหญ่ที่สุด สาขานั้นอย่างเงี้ยก็กระทบหนักที่สุด
เออ
นะครับนี่ปีที่2
อืม
ปีที่3 2024ปีที่แล้ว เอ้ยเดี๋ยวมันมีช่วงอ๋อใช่ถูกแล้ว2022นี่คือราคาสังกะสีที่ลงมานะครับ2024เนี่ยปีที่แล้วเนี่ยด้วยความที่DOHOMEเนี่ยไม่เหมือน global อย่างหนึ่งเบิร์ตตรงว่า global เนี่ยลูกค้าโดยหลักนะครับเบิร์ตเป็น B2C เป็น B2C เป็นลูกค้าบ้านเป็นลูกค้าช่างรายย่อยก็ว่ากันไปนะครับ แต่ DOHOME เนี่ยเป็น
อืม
B2B ครึ่งหนึ่งเป็น
อันนี้หมายถึง
B2C
global ในยุคแรกๆด้วยใช่เปล่า
ยุคแรกๆก็เป็นผู้รับเหมาแบบรายย่อยพอสมควรแต่เป็นช่างเยอะกว่าแค่นั้นเองนะครับแต่ว่า
อาๆ อืม
ทางฝั่ง DOHOME เนี่ย <coughs> รายได้ครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็น B2B เลย ครึ่งหนึ่งนะ B2B เลยซึ่ง B2B เนี่ยก็เป็นพวกผู้รับเหมารายใหญ่ รายกลางแล้วก็เป็นพวก dealer ด้วย แล้วก็พวกงานโปรเจกต์งานโครงการซื้อตรงด้วย ประมาณนี้
อืม
<coughs> dealer ก็ 20% ระเบิด รายได้นะ dealer ก็ 20-25% ละประมาณนี้นะก็
อืม
<coughs> B2B ครึ่งหนึ่งแล้วปรากฏว่า ปีที่แล้วเนี่ยนะครับนะ รัฐบาลไทยนะครับ นะ <coughs> รัฐบาลไทยนะฮะ ก็มีการเขาเรียกว่าอะไรนะโฮเงินเนี่ยชะลอการอัดเงินสนับ การกระตุ้นเศรษฐกิจอ่ะ จู่ๆก็ชะลอเงินเฉยเลย <coughs> อั้นเงินเอาไว้อะ
อาก็คือแบบ ก็คือเหมือนเลือกตั้งอะไรกันช้ากว่าจะได้รัฐบาลกว่าจะ
อะไรอย่างนั้นน่ะ
อนุมัติงบอะไรพวกนี้ใช่ไหมเออ
ใช่ๆอะไรบางอย่างประมาณอย่างนั้นน่ะแล้วก็อั้นเงินเอาไว้ไม่ปล่อยเงินออกมาพอภาครัฐไม่ปล่อยเงินออกมาไอ้พวกอบตอบจเงี้ยก็ไม่มีเงินในการที่จะ run project
อืม
ผู้รับเหมารายย่อยก็ ไม่สามารถซื้อของได้ เนี่ยปีที่แล้วนะก็โดนเรื่องนี้เรื่อง
อืม
B2B ปีที่แล้วนะปัญหา B2B นะแต่พวก B2C จะไม่มีปัญหาไม่มีใครมีปัญหาเลย Global Home Pro เนี่ยรายได้เติบโตหมดเพราะ Home Pro Global เนี่ยเน้น B2C ใช่ไหมครับ
อืม
<coughs> ส่วนปีนี้ <coughs> สนุกเลยฮะ ปีนี้จะเห็นได้ว่า Global เนี่ย Same Store ลดเยอะมากลบ 10% Global
อืมอืม
โหลบหนักมากลบหนักมาก Home Pro ก็รายได้ลดครั้งแรกๆในรอบแบบหลายปีที่ผ่านมาอะไรเงี้ยเนี่ยฮะเรียกว่า B2C ปีนี้หนักครับเบิร์ด ทีนี้ปัญหาคือ DOHOME นะครับ B2B ปีนี้ดีมาก เพราะภาครัฐมันอั้นและงบภาครัฐก็ออกมานึกออกปะ
อืม
B2B เลยดีมากโต 10%
อาอันนี้พี่เคยพูดไว้ตั้งแต่
ใช่
หลายปีที่แล้ว
ใช่ B2B
ว่างบมันจะมาต้นปี
ใช่ถูกต้องพี่เคยพูดไว้แล้วเบิร์ตแล้ว B2B ก็โตจริงโต
อา
10% เบิร์ตแจ๋วไหม
อืม
แต่อย่างเมื่อกี้บอกไว้ว่าไง <laughs> B2C drop
เออ
B2C drop ก็ B2C drop 10% เหมือน global เลย <coughs> เหมือนกันเลย
อืม
ก็ เวทกันหมดเลย weight กันหมดเลย ก็เลยกลายเป็นว่า
ก็คืออีเวน
same store เนี่ย even Q1 เนี่ย same store บวก 0.4% คือต้องบอกว่าดีสุดในอุตสาหกรรมแล้วใช่ปะดีสุดในอุตสาหกรรมแล้ว แต่ก็ศูนย์ไง <laughs> ประเด็นน่ะ
เออ <chuckles>
แต่ก็ศูนย์ไง เออประมาณเนี้ยนะก็อันนี้คืออีกหนึ่งเหตุผลนะแล้วก็อีกผลหนึ่งก็คือตัว DOHOME เนี่ยนะล่าสุดเลยแล้วกันนะครับที่เดือน2เดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็คือตัว DOHOME เนี่ยมันหลุดออกมาจากตัว MSCI Index มันมีการจัดลำดับอยู่เขาจะมีเงื่อนไขของเขาอะไรเงี้ยนะครับก็หลุดออกมาทำให้กองทุนเนี่ยที่ต้องซื้อด้วยเงื่อนไข MSCI Index เนี่ยต้องขายหุ้นออกมา <coughs> เนี่ยก็เป็นที่มาว่าปีนี้ราคาหุ้นที่ลงแรงๆเนี่ยหลักๆเนี่ยก็คือจาก2เหตุการณ์นี้ว่า1มัน <coughs> ก็ผิดเป้าจากการที่ B2C อ่ะ drop ด้วยนะจริงๆ B2B มัน <coughs> จริงๆปีนี้ถ้า B2C ดีเนี่ยนะครับไม่มีปัญหาเรื่องอย่างอื่นเนี่ย ปีนี้ก็คงต้องบวกแบบเป็น 10% อ่ะประมาณนี้เพราะ B2B มันแบบมันบวกแรงไงนึกออกใช่ไหม
เห็นพี่มีแชร์เหมือน มี robot trade อะไรด้วยป่ะ
ใช่
อันนั้นคือยังไงนะฮะคือมันลงมาแล้วมันก็
คืออย่างนี้
force sell อะไรเงี้ยเหรอ
ไม่คนละเรื่องกันเบิร์ต <coughs> คืออย่างนี้ เอาเรื่อง robot trade ก่อนเบิร์ต <coughs> robot trade เนี่ยเดี๋ยวจะเป็นที่มาของ force sell
อืม
<coughs> robot trade คืออย่างนี้ robot trade เนี่ยหลักๆเนี่ยนะครับมันคือการใช้ เหมือนอัลกอริทึมซอฟต์แวร์นั่นแหละนะครับนะในการที่จะมาเทรดนะครับที่เขาจะจับจังหวะราคาเอาเบิร์ตว่าเอ๊ะเขาจะสังเกตจาก volume สังเกตจาก demand ของการซื้อหุ้น supply ในการขายหุ้นอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็เอา robot เนี่ยมาจับแล้วก็เอา robot เนี่ยมาแทรกออเดอร์
อืม
<coughs> ปัญหาของ robot จริงๆเนี่ยคือมันเร็วเบิร์ต
อืม
มันเทรดเร็วมาก <coughs> พี่เคยทดลองแล้วกับ DOHOME นี่แหละนะครับก็พี่คีย์อะไรบางอย่างไปนะพี่ขออนุญาตไม่บอกแล้วกันนะพี่คีย์อะไรบางอย่างไปแต่ว่าแกล้งคีย์อ่ะหลอก volume มันอ่ะเข้าใจปะ
อืม
หลอก volume มันอ่ะ <coughs> แล้วมันก็จะมีแบบออเดอร์หนึ่งที่มาเร็วปานสายฟ้าแลบมาปุ๊บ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 อย่างนี้เลย
อ๋อ
นี่เลยนี่คือภาพของ
<chuckles>
robot trade แล้วปรากฏว่าไอ้ข่าวที่พี่แปะลิงก์ในกลุ่มนั่นแหละนะก็คือมันคือข้อมูลจริงๆเบิร์ตว่า DOHOME เนี่ยก็ติด top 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 เลย top 3 top 5 เลยที่มี robot trade สูงมากๆในช่วง2เดือนที่ผ่านมานั้นต้องบอกว่าเหตุผลข้อหนึ่งเนี่ยก็คือเรื่อง robot trade ด้วยที่ทำให้ราคาหุ้นเนี่ยมันคือ robot trade เนี่ยมันสามารถทำกำไรได้ทั้งขาขึ้นและขาลง คือ robot trade เนี่ยเบิร์ต <coughs> จะเน้นทำกำไรกับหุ้นที่มีความเหวี่ยงสูง
อืม
มีความเหวี่ยงสูงๆอย่างเงี้ยประมาณนี้ก็ทำให้เนี่ย <coughs> พอเดาว่าแล้วกันนะพอ robot trade เนี่ยอาจจะเห็น volume เห็น เขาเรียกว่าอะไร <coughs> ความ fluctuate ของหุ้นเนี่ยนะครับมันก็เลยทำให้เข้ามาอยู่ในหุ้นตัวนี้ว่ากันเถอะประมาณนี้
แล้วมันมาเอฟเฟกต์ยังไงมันมาขาย DOHOME อย่างเงี้ยเหรอ
Key point เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เบิร์ต สิ่งที่ robot trade effect เนี่ยมันจะ effect แบบเขาเรียกว่า over คือในช่วงขาลงโอเคมันอาจลงจริงเบิร์ตลงจริงแต่ว่าสิ่งที่ robot ทำเนี่ยมันจะมาปั่น volume ทำให้ volume อ่ะมันเยอะขึ้นแล้วมันจะลงหนักขึ้น
อืม
ปั่น volume เอา volume มาเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะประมาณนี้ทำให้ volume เนี่ย มันจะ over อะคือแบบมันลบมากกว่าปกติในทางกลับกันตอนขาขึ้นก็เช่นเดียวกันมันก็จะขึ้นมากกว่าปกติเช่นเดียวกันเบิร์ต
อืม
<coughs> คือหลักๆเนี่ยไอ้อัลกอริทึมเนี่ยมันจะสร้างความเขาเรียกว่าอะไร <coughs> volatility อ่ะคือแบบให้มันแบบผันผวนเยอะๆเพื่อให้ราคาหุ้นมันแตกต่างเยอะๆเพื่อจะทำกำไรทีละ gap 2 gap อะไรก็ว่ากันไปประมาณนี้ ครับ <coughs> แล้วก็สังเกตจาก
อืม
volume แล้วก็ <coughs> สามารถแทรกออเดอร์ได้สมมติงี้ สมมติพี่คีย์ออเดอร์ไปแล้วพี่คีย์ได้นะคีย์โป้ง <coughs> แต่จะมีอีกคนนึงอยากคีย์ต่อหรืออะไรเงี้ยนะมันจะไม่ทันละเพราะ อัลกอริทึมเห็นปุ๊บมันแทรกออเดอร์เลยป้าบเข้าไปเลยเงี้ย
อืม
เพราะว่าไอ้พวกนี้มันจะต่อท่อต่อเขาเรียกกันว่าต่อท่อตรงกับตัวเซิร์ฟเวอร์ของตลาดทรัพย์เลย
อืม
ความเร็วในการที่จะส่งออเดอร์เนี่ยในหลัก 0.x millisecond อะไรเงี้ย
อืม
ก็เร็วมากๆประมาณนี้ก็คือพูดตรงๆนะว่าส่วนหนึ่งมันก็คือการเอาเปรียบนักลงทุนซึ่งตอนนี้ นักลงทุนเองก็มีการรวบรวม เสียง <coughs> หรือว่าอะไรพวกนี้ร้องเรียนไปที่กลต.อยู่ไปที่ตลาดทรัพย์อยู่อะไรประมาณนี้
อ่า
<coughs> แบบนี้
มันเคส DOHOME ผมพยายามสรุปตามความเข้าใจผมนะคือข้อแรกเนี่ยคือเนื่องจากว่า DOHOME มันถูก treat เป็นหุ้นเติบโตอันนี้พูดถึงแบบ เอาช่วงแบบย้อนไปหลังโควิดอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ครับถูกต้องครับ
ทีนี้เนี่ย คือพอมันเป็นหุ้นเติบโตมันก็เลยจะมีไอ้ราคาที่มันเคยเป็นอยู่แรกๆเลยเนี่ย ไอ้ราคาช่วง high ๆอ่ะก็คือเป็นราคาที่มันคาดหวังการเติบโตอยู่
ครับ
ก็คือ PE จะสูงหน่อยอะไรอย่างงี้ถูกไหมครับ
ใช่ถูกต้อง ใช่ครับ30กว่าเท่าใช่ครับ
ทีเนี้ยพอมันมีเหตุการณ์เข้ามาแต่ละปีเรื่องเหล็กเอยอะไรเอยทำให้
ใช่
มันไม่ได้โตตามเป้า
มันไม่โต ใช่ถูกต้อง
แถมยังแย่ลงอีกราคามันก็ลงมาช็อตหนึ่งแล้ว
ใช่ ใช่
เสร็จแล้วปีต่อมาคนก็คิดว่าอ่ะอันนั้นปัญหาชั่วคราวแหละ
ใช่
เดี๋ยวปีต่อมามันก็กลับมาโตแล้ว มันก็มีน้ำท่วมอีก <chuckles>
ใช่ถูกต้อง
เออ มันก็ลงมาอีกเพราะว่ามันไม่โตอีก
แล้วก็ rebound ขึ้น ใช่
แล้วก็ rebound ขึ้น แล้วก็ปีล่าสุดนี่ก็มีเรื่องมีภาครัฐมีเรื่อง
ใช่ เจอปัญหาใหม่
งบอะไรที่ออกมาช้า
ใช่
ก็มากระทบอีก
ใช่
แล้วก็ยังบวกกับไอ้เรื่อง ที่ Derate PE ด้วยถูกป่ะครับว่า
ใช่ ใช่เหลือ15 เท่าแล้วตอนนี้
หุ้นทั้ง หุ้นทั้งตลาดตอนนี้คือ
ใช่
โดยเฉพาะ คือหุ้นทั้งตลาดเนี่ย มันเหมือนถูกปรับ PE คาดหวังลงมา
ใช่ ใช่
เป็นแบบ
ใช่
ผมเข้าใจว่า 20-30% งั้นเลยป่ะส่วนใหญ่แล้ว
ใช่ๆ30%บวก
ทีเนี้ยหุ้นถ้าเป็นหุ้นกลุ่มเติบโตนี่ก็จะยิ่
ไม่มีตัวเลข 20อยู่ในนั้น 30บวก หนัก
งถูกปรับลงมาเยอะ
หนักใช่
ใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
ก็คือไอ้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย มันก็เลยทำให้เหมือนแบบ คือ PE ก็ลงมา
ใช่ EPS ก็ลง
ตัวความคาดหวังก็ลงมาเออ
ความคาดหวังลง EPS ก็ลงกำไรก็ลงจริงด้วย
กำไรต่อหุ้นก็ลงมา
ใช่
เออ เสร็จแล้ว ยังมีไอ้เรื่อง Robot Trade มีเรื่องอะไรอย่างงี้อีกที่ทำให้มัน
มี sentiment อีกใช่ sentiment ในการที่
เออมี
ไม่เกี่ยวกับ fundamental เลยแต่ว่า sentiment คือหลุดจาก MSCI Index เงี้ยกองทุนต้องขายทุกราคาอย่างเงี้ย
อืม อา
เออ เนี่ยก็มีเรื่องนี้อีกที่แบบอันเนี้ย sentiment fund flow อะไรพวกเนี้ยมันก็มีผลต่อราคาหุ้นหมด
อืมๆๆ อาโอเคทีเนี้ย ก็เลยเป็นเหตุผลว่าเออมันถึงเป็นอย่างงี้ทีนี้คำถามคือแบบ ไอ้ถ้าเราพูดถึงในแง่พื้นฐานธุรกิจล่ะระหว่างทางที่เขาเจอนู่นเจอนี่มาเขาแก้ไขเขา
ครับ
ปรับธุรกิจอย่างเรื่องเหล็กเรื่องน้ำท่วมเรื่องสัดส่วนลูกค้า
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เขาปรับมา ตลอดทางไหม
ปรับมาต่อครับเบิร์ตก็คืออย่างเช่นเอาเรื่องเหล็กก่อนเหล็กเนี่ยสิ่งที่ทำตอนนี้นะครับนะก็คือการลด inventory day ลงเรื่อยๆลด
อ๋อ
inventory day ลงเรื่อยๆเพื่ออะไรครับถ้าเราเก็บเหล็กไว้น้อยวันเนี่ยเวลาที่เกิดเอฟเฟกต์แบบเหล็กราคาขึ้นลงแรงๆอีกเนี่ยเราจะไม่ได้รับผลกระทบเยอะเหมือนเดิมเห็นภาพเปล่า
อ๋อ
นะครับข้อที่1นะครับข้อที่2เนี่ยก็จริงๆแล้วเขามีผลมีปัญหาเรื่องกระแสเงินสดด้วยเพราะว่า ตาม projection เดิมเนี่ยเขาต้องขยายสาขาปีละ3-4สาขา แล้วก็ถ้าเศรษฐกิจไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมครับนะรายได้ก็ต้องโตจริงไหมเบิร์ตกำไรก็ต้องเพิ่มขึ้นใช่ไหมกระแสเงินสดที่ได้รับก็ต้องเพิ่มขึ้นจริงไหมครับ
อืม
แต่พอเศรษฐกิจเนี่ยมันไม่ดีใช่ไหมครับแล้วก็อย่างที่เราเห็นว่ามันเจอปัญหามาตลอดทางเนี่ยทำให้กระแสเงินสดเนี่ยมันไม่ได้มาตาม
อืม
projection เดิม
อืม
ก็ทำให้เขาเนี่ยต้องปรับในเรื่องของ1เขาลด inventory ลงก็คือเอา robot เข้ามาจับเอาระบบ ASRS ระบบautomation นะของการจัดเก็บ inventory นะครับมาช่วยทำให้มีประสิทธิภาพในการ จัดเก็บ inventory มากขึ้นทำให้ปีที่แล้วนะครับเบิร์ตก็ลด inventory ลงได้ 1,000 ล้าน
อื้อฮือ
inventory ลดลง 1,000 ล้านเท่ากับเงินสดกลับมา 1,000 ล้าน
อื้อฮือ
1,000 ล้านอันนี้อย่างที่หนึ่งที่ทำได้นะครับปีนี้เป้าคือปีนี้จะเป็นปีแรกที่เอา AI มาใช้ <coughs> ในการลด
อืม
inventory นะเป็น AI จากเดนมาร์กนะครับ ประมาณนี้เนี่ยปีนี้ก็ตั้งเป้าว่าจะลด inventory ได้อีก 1,000 ล้าน อย่างเงี้ยเห็นไหมพอกระแสเงินสดมันไม่ได้ตามเป้าเขาต้องทำอย่างอื่นใช่ไหมครับเพื่อให้ได้กระแสเงินสดกลับมาใช่ไหมครับก็คือการลด inventory ลงนะครับแล้วก็ข้อ2เนี่ยที่ทำนะก็คือการ
โอ้ อืม
ลด capex capex คือเงินลงทุน <coughs>
อืม
capital expenditure นะครับนะก็เป็นการลดเงินลงทุนลงปกติเนี่ยเบิร์ตสาขา1สาขาสาขาใหญ่นะครับสาขา1สาขาเนี่ยต้องใช้เงินลงทุน600ล้าน
อืม
นะเขาก็มีการปรับแบบครับปรับแบบเลยนะครับปรับแบบยังไงปรับแบบนี้ คือปรับแบบให้มัน optimize มากขึ้นพื้นที่เนี่ยบางพื้นที่สมมติเช่นพื้นที่ด้านในห้างในตัวอาคารนะครับก็วางแค่ของใช่ไหมวางแค่ของนะครับแล้วก็ใช้แค่รถโฟล์คลิฟต์ใช่ไหมครับในการแบบเอาของมาวางหรืออะไรก็แล้วแต่ประมาณนี้นะครับ ก็ เดิมเนี่ยเขาเทความหนาของพื้นปูนเนี่ยเท่ากันกับตัวโซนที่ต้องเอารถมาเทียบอะซึ่งแบบรถ10ล้ออะไรเงี้ยต้องรับน้ำหนักแบบเป็นตันๆหลายๆตันอะไรเงี้ยนะครับก็บอกโอ้ยก็เปลืองเกินไปใช่ไหมก็มีการปรับแบบว่าอ่ะโอเคงั้นโซนไหนที่คนเดินเงี้ยคนน้ำหนักมันไม่เยอะนะของมันนิดเดียวเองอย่างเงี้ยนะก็ปรับลดลงว่าอ่ะปูนก็ไม่ต้องหนาขนาดนั้นอ่ะแล้ว2ก็คือเรื่องเหล็ก <coughs> ปกติเนี่ยโครงเหล็กทั้งหลายแหละที่อยู่ในอาคารนะอยู่ในอาคารนะครับก็ <coughs> ใช้เกรดเดียวหมดคือหนาแบบหนาเตอะหมดหนาสุด max สุดหมดอันนี้ก็มาปรับว่าโอเคโซนนี้ <coughs> ของมันเบามากเลยมันวางแค่ ปลั๊กไฟอะไรเงี้ยไม่ได้วาง
อืม
<coughs> เครื่องมือหนักๆนึกออกไหมอย่างเงี้ยก็ไม่จำเป็นต้องใช้เหล็กหนาใช่ไหมก็ปรับเงี้ยให้เป็น optimize มากขึ้นเนี่ยก็ทำให้ CAPEX เนี่ยลดลงจาก600ล้านต่อสาขาเหลือ450ล้านต่อสาขาจากปีนึงถ้า3สาขาก็ใช้เงิน 1,800 เป็น3สาขาก็ใช้เงินแค่ 1,350 เงี้ยก็ลดลงไปเยอะเห็นไหมก็เป็นการปรับทั้ง2ทาง1คือเพิ่มกระแสเงินสด2คือลดกระแสเงินสดที่ต้องใช้ที่ต้องจ่ายออกไปอย่างเงี้ยเป็นต้นครับ ก็มีการปรับตลอดทางแล้วก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าอย่าง inventory เหล็กเนี่ยก็ลดลงเรื่อยๆใช่ไหมครับก็ตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ยอ๋อ <coughs> ตอนนี้พอดีว่าพี่มีลูกศิษย์อยู่ท่านหนึ่งนะครับเขาเป็นเจ้าของโรงงานเหล็กด้วยนะขออนุญาตไม่เอ่ยนาม
เออ
นะเขาก็แชร์ให้ฟังด้วยว่าพอดีเขาก็เป็นหนึ่ง <coughs> ใน vendor ที่แบบขายของให้ DOHOME ด้วยขายเหล็กให้ DOHOME ด้วยประมาณนี้นะครับ
อืม
ก็ <coughs> เขาก็เล่าให้ฟังว่าแนวโน้มตอนนี้นะครับแนวโน้มปีนี้นะครับนะตอนนี้เลยช่วงนี้เลยนะครับก็คือตอนนี้ลูกค้าบริษัทเหล็กอะทุกรายไม่ใช่แค่ DOHOME ไม่ใช่แค่ DOHOME ตอนนี้นิยมใช้ทำงานแบบนี้คือไม่ซื้อไปตุนแล้ว ไม่ซื้อเหล็กไปตุน
อืม
เห็นไหมลดการตุนเหล็กไงภาพชัดเจนนะครับ ไม่ซื้อไปตุนแล้วแต่ว่าผลักภาระการตุนมาให้โรงงานแทน
อืม
ผลักภาระการตุนมาให้โรงงานแทนบอกเอ้ยโรงงานแกตุนให้หน่อยนะแล้วเดี๋ยวฉันเบิกเอาประมาณนี้ ก็ทำให้
อืม
<coughs> ภาระส่วนหนึ่งเนี่ยก็ไปตกอยู่กับโรงงานด้วย แต่คือเราก็พูดตรงๆนะธุรกิจมันก็เป็นแบบนี้นะเบิร์ดคือมันก็ต้องมีแบบคนได้บ้างเสียบ้างประมาณนี้นะก็ส่วนในทางของฝั่ง คนขายอ่ะฝั่ง dealer ฝั่ง DOHOME ฝั่งอะไรเงี้ยก็ได้ประโยชน์ในมุมมองที่ว่าก็สต็อกเหล็กไว้น้อยก็ทำให้โอกาสเจ็บตัวก็จะน้อยตามไปด้วยประมาณนี้
อืม อ้าวแล้วอย่างในมุมเรื่องแผ่นดินไหวอะตกลงเขาได้ประโยชน์บ้างไหม มีบ้านต้องซ่อม
อ๋อได้ครับได้ครับ <coughs> ได้ครับได้ครับเพียงแต่ว่าต้องบอกแบบนี้ว่าแผ่นดินไหวเนี่ยนะครับความเสียหายอะเบิร์ตมันเกิดขึ้นกับอาคารสูงเท่านั้น กับอาคารสูงเท่านั้นกับบ้านแนวราบเนี่ยไม่มีปัญหาเลยถูกต้องไหมครับดังนั้นเนี่ยทีนี้อาคารสูงอะเบิร์ตถ้าเบิร์ตอยู่คอนโดเบิร์ตจะรู้ว่า
อืม
คอนโดเนี่ยมันไม่สามารถซ่อมได้ทันทีเบิร์ต มันต้องมีวิศวกร <coughs> มาตรวจ รับรองนู่นนู่นนู่นนี่นั่นโน่นแล้วก็ต้องเคลมประกันช่วงนี้เป็นช่วงเพิ่งเริ่มเคลมประกันเองเบิร์ต
อืม
นะดังนั้นเนี่ยตอนช่วง แผ่นดินไหวเนี่ยจะได้ประโยชน์เนี่ยในประมาณไตรมาสนี้กับไตรมาสหน้า ครับ
อืม
อืมครับประมาณนี้ ซึ่งเขาบอกว่า บริ <coughs> ษัทบอกว่าตอนนี้ก็เริ่มเห็นภาพพวกนี้แล้วว่าเนี่ยเริ่มคนที่เป็นคอนโดสูงๆเนี่ยก็เริ่มทยอยมาแล้วประมาณนี้
อืม
ครับ <coughs> อ่ะประมาณนี้ โอเค
อ่ะถ้างั้นคำถามสุดท้ายละ
ครับ
ภาพในอนาคตเนี่ย
ครับ
เท่าที่พี่ไป CV ฟังออฟเดย์มา
ครับ
ก็คือยังไงฮะก็คือแบบใครเป็นไปตามเดิมก็คือขยายไป
ใช่ๆๆก็เดี๋ยว Q2 จะเปิดสาขาบางพลี
ขยายสาขาไป
<coughs> ครับ แล้วก็ Q3 จะเปิดอีกสาขาหนึ่งที่นครสวรรค์บ้านพี่ <chuckles>
เออนี่ผมมี To Go มาเปิด DOHOME To Go เปิดหน้าปากซอยเลยเดี๋ยวรอดูอยู่ว่าเป็นไง
อา
แต่ผมว่ายังไงต้องขายดีอ่ะมันชุกชุมมากกับหมู่บ้านตรงเนี้ยอืม
อา เดี๋ยวๆ <chuckles> ชุกชุมนี่หมายถึงอะไร
ไม่มันเยอะมันโคตรเยอะเลยหมู่บ้านมันเยอะแบบ
<laughs> ฟัง โอเคๆ ชุกชุมฟังดูแบบแปลก
เยอะจนอยากจะย้ายหนีออกไปอ่ะเพราะว่าตอนเช้านี่คือรถติดแบบ <chuckles> เออ
นึกออกโซนนั้นรถติดเออพี่เคยไปก็รถติดมาก
โอ้โฮพี่ยังเข้าไม่ถึงโซนโซน
แต่ดูเหมือนหมู่บ้านใหม่ๆมันเพิ่มขึ้นนี่ใช่เปล่า
โอ้โฮมันเยอะชิบหายเลยพี่หมู่บ้านน่ะ เยอะแบบเยอะเยอะชิบหายจริงๆเออ
ใจเย็นน้อง เข้าใจน้องเข้าใจ
อืม
<coughs> พี่เข้าใจหัวอกน้อง <coughs> อืม
เออผมว่าแม่งไม่
แต่อย่างเงี้ยดีอย่างเงี้ยดี
แพ้อ่าวนางอะคือแบบหมู่บ้านมาเปิดอะไรอยู่ตรงนี้เยอะแยะขนาดนั้นวะ
เออๆนึกออก
เออๆ
เห็นภาพเห็นภาพก็คือปีนี้ก็จะมีการขยายตัว To Go เนี่ย12สาขาไตรมาสละ4สาขาประมาณนี้เนี่ยเริ่มตั้งแต่ Q2 นะครับ <coughs> เนี่ยก็สาขาของใกล้บ้านเบิร์ดก็น่าจะเป็น1ใน4สาขาของไตรมาส2นี่แหละพี่คิดว่า เพราะก่อสร้างมันก็น่าใช้เวลาไม่นานสาขามันเล็กไงใช่ไหมครับ
อืม
เดือน2 เดือนก็น่าจะเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
โอเคได้ก็เดี๋ยวฝากเบิร์ด Scuttlebutt บ่อยๆแล้วกันนะครับ
<chuckles> ถ้ามีขายของเล่นขายขนมด้วยนี่สบายเลยใน Scuttlebutt <chuckles>
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
เออ
<coughs> เดี๋ยวแวะบ่อยเลยใช่ไหม
อะโอเค คิดว่า
ครบถ้วน
น่าจะ เคลียร์อยู่นะครับ